เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะฮะแจ็คแป๊บโฮนะผมไม่ใช่นะครับผมนะฮะ <laughs> นึกว่าแจ็คแป๊บโฮนี่ไม่ใช่นะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมจะทุกคนมาดูเจ้าสมบูรณ์นะครับผมนะ2024ครับในเกม Farming Simulator 22นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยนะครับผม ก็คันนี้ก็ได้แปลงมาเป็น Farming 22นะครับผมนะฮะ เป็นแบบว่าตัวรถเกี่ยวแบบร่มนะครับผมแล้วก็มาใส่ล้อแท็กใหม่นะครับผมเป็นแบบว่าทรง สมจริงนะครับผมนี่มาดูกันเลยแล้วรอบคัน อันนี้มาในสีของเลดนะครับผมในปากเกี่ยวก็เลดเลยนะนี่แล้วก็ตัวช่วงล่างเป็นสีน้ำเงินนะครับแบบว่า metallic นะเขาเรียกอะไรนะ <laughs> metallic นี่นะผมนะนี่สวยงามเงาแวบเงาแวบนะฮะเครื่องยนต์ด้านหลังเป็น GO8C นะครับผมนะฮะก็ ปลายนี่จะแบบว่าชี้ออกมาแบบ ตรงๆนะฮะเหมือนเป็นหางเลยนี่ดู <laughs> สวยงามครับผมเนื้อหรือเปล่านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาดหม้อน้ำนะฮะสมบูรณ์พัฒนานะครับ นี่เลยคันนี้เป็นแบบตัวร่มนะครับผมนะเราขึ้นรถไปดูด้านบนแล้วกันนะ กลางอุ้มครับผม ตัวเครื่องนี่ทำการ remap มานะฮะเดินแบบว่าเสียงหอบทุกคนดูนี่ดูเป็นไงเป็นไง ตัวนี้ก็เป็นกลางร่มแบบแอนิเมชันนะนี่ ระบบไฟนี่ครับผม มันติดแบบสลับกันนะฮะ <laughs> แปลกๆนะ เฮ้ยเสียงแตรครับเสียงดังชัดเจนนะฮะติดพันแล้วนะดูกัน โอเคครับผมนะฮะใครที่เข้ามาใหม่ยังกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ชื่นชอบ mod แบบไทยนะในเกม Farming Simulator นะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับจะได้ ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะอัพคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบเกี่ยวพร้อมกันเลยนะครับคลิปนี้นะครับไปกันเลยแล้วกันนะครับผม เปิดปากเกี่ยวครับ เทเลหมุนนะทุกตัว เอ้ย มุมมองคนขับ ไม่มี <laughs> เอ้ย ไปเลยครับผม มาดูระบบเอฟเฟกต์นะครับฟางครับผมว่ามันสมจริงขนาดไหนนะทุกคนไหนดู ฟางออกนะครับผมด้านหลังเนี่ย สวยงามครับแจ่มแมวนะ ไปแล้วครับไปแล้วเกี่ยวแล้วครับผม เฮ้ย มันเกี่ยวไม่ติดวะตรงนี้ แปลกๆนะครับผมแปลกมากเลยนะ เดี๋ยวเราลืมซื้อที่วะ ที่ก็ซื้อแล้วนี่หว่า <laughs> ทำไมเกี่ยวไม่ได้อะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าข้าวคนละสายพันธุ์นะครับผมนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมได้ทดสอบไว้นะฮะ มันเป็นอีกพันหนึ่งนะ เทข้าวทิ้งก่อน ไม่ได้นะ <laughs> ได้ไหม โอ้ my god ไม่ได้ครับผม เป็นไรวะเนี่ย โอ้นี่ มันต้องหมายเลข8ทุกคนโอ้โหไปซื้อหมายเลข7ซะงั้นนะฮะมั่วซะแล้วทุกคน8กับ2นะผมเฮ้ย ทำไมมันสลับกันอย่างเงี้ย โอเค ต่อได้ไปต่อได้ ดูรถผิดนะฮะอยู่คนละที่เลยนะฮะ <laughs> นี่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว ทีนี้แบบอาจจะไม่เป็นแบบว่า ข้าวแบบเมืองนอกนะผมนะฮะ ไม่มีคันนานะแปลงนาเขา <laughs> ไม่ฟางออกพุ่งๆเลยทุกคนนะฮะ เครื่องใหม่นะโบแรงๆนะครับผม เครื่องยังฟิตอยู่นะตีฟางแบบว่าพุ่งแบบว่า ยาวเกือบ1 กิโลเมตรนะทุกคนนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปนะทุกคน เอ้ยดูดูดู ว้าว ค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วเหมือนกันนะ รถไทยนะครับรถแบบไทยนะทุกคนนะแต่ว่าไปอยู่ที่เมืองนอกนะผมนะฝรั่งวันนี้ฝรั่งเขามีตังค์นะฮะ ซื้อรถจากไทยไปนะฮะไปเกี่ยวที่เมืองนอกนะครับผมนะ <laughs> โอ้โหฝรั่งก็แบบว่า โอ้แบบว่ามัน Amazing Thailand นะว่านะรถเกี่ยวไทยนี่หน้าตาประหลาดมากนะผม <laughs> เอาไปเขาเลยเอาไปโชว์นะที่เมืองนอก <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยนะ นี่มีเอฟเฟกต์ละเอียดออกด้วยทุกคน มีฟางหยาบแล้วก็ฟางละเอียดนะออกตรงท้ายทุกคนเลยดิ ใครที่สนใจ mod 22นะครับผมนะติดต่อที่เพจล่างคลิปได้เลยนะตอนนี้ก็ปรับราคานะลด เกือบครึ่งหนึ่งเลยทุกคนนะ ก็เข้าไปสอบถามกันได้เลยนะครับผม ก็จะปล่อยคันนี้เพิ่มนะทุกคนนะถ้าใครอยากได้ก็ ติดต่อมาได้เลยนะ เกม Farming 22แต่ว่า มีคนเล่นน้อยนะเพราะว่าตัวเกมนี่แพงมากทุกคน ก็ใครที่ ชื่นชอบแบบจริงๆเนาะ ไม่มีคำว่าแพงนะทุกคนนะครับ <laughs> หรือเปล่านะ เกี่ยวมันตรงๆหน่อยลูกพี่เอ้ย เนี่ยตรงปากข้าวนี่ เอฟเฟกต์ข้าวดูดเข้านะผมนะนี่สมจริงสมจริงนะ สุดจัดนะฮะ สุดจัดประหลัดลาออกนะครับผมนะโอ้โห มุกเก่ายังจะเล่นอีกทุกคนนะ <laughs> ผมให้ดูระบบไฟได้อย่างไรทุกคนมี daylight ทุกคนนะเด้อ daylight ทำไมไม่แยก daylight วะลืมแยกนะทุกคน มันจะเปิดทำไมเนาะทุ่งนานะ ไว้ไล่ แมงหวี่หรือเปล่านะ <laughs> ก็ใครที่อยากเล่น mod ฟรีนะผมทำแจกไว้หลายตัวเลยนะผมนะครับ ก็เข้าไป ดาวน์โหลดที่เพจได้เลยนะครับผม หรือก็พิมพ์ search หาใน YouTube ครับผมนะคำว่าแจก mod รถเกี่ยวนะครับผมนะฮะก็ต่อท้ายด้วยนะป๊อป 3D นะฮะ ก็จะเด้งขึ้นมาเลยทุกคนนะครับผมก็บางอันก็มีเพจ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะ ก็บางคันผมแจกไว้ในเพจนะเข้าไปติดตามเพจแล้วก็ดาวน์โหลด mod ได้เลยนะปักหมุดไว้นะครับผมนะฮะ หน้าแรกของเพจเลยนะครับผม ปักหมุดไว้นะครับผมใครไม่รู้จักปักหมุดก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวจะไล่เก็บให้หมดเลยครับคลิปนี้ ใช้เวลาเกี่ยวไปประมาณ10 นาทีนะเวลานี่โอ้โหไล่เลี่ยกับเวลาจริงเลยทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีใครทำแบบ ไทย22นะครับผมนะตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์นะคิดว่าจะทำอยู่นะ ก็ ดัดแปลงจากแมปของฝรั่งแล้วกันนะ <laughs> เอาแมปฝรั่งมาลบต้นไม้ออกทุกคน ก็เอาถนนของประเทศไทยลงไปนะ ถนนลูกรังนะฮะ ถนนยางมะตอยนะฮะ <laughs> ไฮไลท์ของแมปไทยก็ ยกโบสถ์เข้าไปครับผมนะ ยกโบสถ์กับวัดเข้าไปก็เป็นแมปไทยแล้วทุกคนนะโอ้โหเป็นไง <laughs> ไม่มีอะไรเยอะนะ แมปไทยนี่ <laughs> หลักๆนะฮะ ยกวัดกับโบสถ์ไปก็จบเลยทุกคน <laughs> ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นกันเนี่ย <laughs> ขำๆนะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ปิดเทอมทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรเล่นก็ ซื้อมอดน้ำป๊อปเล่นกันนะปิดเทอมทุกคนนะ <laughs> ลดแลกแจกแถมนะโปรโมชั่นนะครับผมลด 50% ถึง 100% นะฮะ 100% ก็คือลดแจกนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มีด้วยนะ ลด 100% นะลดแจกนะครับ จะมีคนเกี่ยวว่าโอ้โหเกี่ยวมั่วเลยเกินทุกคน วิ่งตรงนี้ก็เร็วดีนะทุกคนนะวิ่งแบบว่ารอบๆวนๆไปเลย จวดเข้าไปนะ ถ้าเรามัวปรับอะไรนะเรียกว่าเกี่ยวแล้วก็วนกลับนี่มัน ช้าทุกคนนะฮะ ไม่รู้ว่ารถจริงทำได้อย่างนี้เปล่า ไอผมก็ไม่ เคยเกี่ยวรถจริงนะฮะเล่นแต่ในเกมนะ ว่าคงไม่เหมาะนะ <laughs> เจ้าของนาก็จะด่าเอาทุกคนนะวนแบบว่าโห พื้นที่เละหมดพอดี รอยตีนตะขาบ รอยโซ่นะ หรือว่าหมุนนู่นก็เป็นหลุมนะคิดว่านะครับผม เนี่ยครับผมหมุนอย่างนี้ก็ น่าจะเป็นรอยแล้วเป็นหลุมแล้วนะ <laughs> เร่งมือกันหน่อยเร่งมือกันหน่อยทุกคน เอาจบแปลงนี้นะ สมบุญพัฒนาครับผม 2024 นะฮะเดี๋ยวเรามารอชมตัวตู้แอร์เลยทุกคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทิ้งท้ายไว้ กับคลิปรถเกี่ยววิ่งไปนะครับผมนะก็เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ